มาดูหวายหินใบใหญ่ครับ 16 มิล คันเมตร 90 มืดแล้ว เสียงจะเป็นยังไงเนาะ มืดแล้ว ลองแกงฟังเบิ่งครับ มืดแล้วครับ ฟังเสียงไป โอ้ย โอ้ แข็งค่อยๆ ครับ บ่กล้าแข็งแฮง เดี๋ยวฟังอีกด้านหนึ่งครับ เป็นยังไงเนาะ ใบใหญ่ คันใหญ่ แค่นี้ก่อนครับ ใบใหญ่ครับ คันเมตร 90